สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชุมชนบางเบิดนะครับ อันนี้ ภาพที่เห็นนี่คือ ปะการังขาไก่นะฮะ มันจะเป็น แนวลักษณะ ปะการังที่ขาดออกจาก กอมันนะฮะ แล้วมันก็ลอยมาติดอวนของชาวประมงอย่างที่เห็นนี่ครับ จะเป็นลักษณะอ่า เป็นปะการังแบบเบานะครับ เป็นมวลเบาแบบคล้ายๆฟองน้ำนะฮะนี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบเบาๆเงี้ยฮะ คล้ายๆฟองน้ำนะฮะเดี๋ยวให้ชมนะครับ นี่ฮะ โอ้มันจะเบานะครับเป็นคล้ายๆฟองน้ำนี่ครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะเขาเรียกปะการังขาไก่นะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าอวนจะไป ล้อมมันมานะครับ แต่ว่ามันลอยมาติดอวนเองนะครับ เพราะว่า นี่ครับช่วงนี้ช่วงคลื่นลมก็ทำให้ อ่าคลื่นใต้น้ำมันแรงนะฮะแล้วก็ซัดเจ้าพวกนี้ครับ ขาดจากกอมันมาแล้วก็ มันจะมาติด แล้วก็ลอยลอยลอยอ่ามาติดอวนชาวบ้านเขาอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นอวนปูที่เข้าไปวางนะฮะ แต่ว่า กลับไม่ได้ปูนะครับ แต่ติดเจ้าพวกนี้มาแทนนะฮะนี่ครับ เยอะมากฮะ ช่วงนี้เดือนธันวานะครับ จะเป็นช่วงฤดูมรสุมนะฮะ เป็นช่วงลมว่าวนี้ครับปะการังพวกนี้ครับมาติดเต็มเลยครับทำให้อวนก็เสียหายนะครับ ตัวนี้ก็จะแก้ยากนะฮะนี่ครับ แบบนี้ฮะ มันเยอะมากนะฮะ ก็ แทนที่จะได้ปูนะครับกลับได้ปะการังมาแทนนะฮะนี่ครับ แต่ปะการังตรงนี้ มันจะไม่ค่อยสวยเหมือนปะการังพวก ที่เขาไปดำดูกันนะฮะนี่มันจะเป็นปะการังน้ำลึกนะฮะที่ว่า อ่าจะอยู่กันเป็นกอ ไม่มีสีสันอะไรที่สวยงามนะแต่ว่านี่ครับ มันจะมีลักษณะเบานะฮะ มันก็จะเกิดใหม่ได้งอกได้ครับพวกนี้นะฮะ เขาเรียก ปะการังขาไก่นะฮะซึ่งชาวบ้านเขาเรียกนะครับ นี่ครับ เนี่ยเบาครับ ซื้อไหมซื้อไหมเหมาไปเลย นี่เป็นหอยจอบนะฮะหอยจอบ
ไม่ต้องก้นมาว่าจะต้องก้นมึงเอ้ย
เดี๋ยวด้านนี้กำลังแก้กันใหญ่ฮะ
ไอ้ต้นไปเมื่อคืนก็ว่าสบายเลยเรามีเลยแล้วนะเออ
ปลาหมดหรือยังอะปลา
ไอ้ต้นเป็นสาวได้มาต้องพื้นได้ติด
หืม
อ่าแมน
มาตีตัว แปดขีดเมื่อคืน
ไม่อ่ะ
ปวดติดปากกาลังขาด
นี่เป็นอวนปูนะแต่ได้ปะการังมาฮะเนี่ย
ดูของไอ้หนุ่มมาที่ของไอ้หนุ่มเขา
ดู
ปู
หอยอ่ะ
สิทธิเอกไม่ได้ดอกดูสิทธิเอกติดมั่งเฮ้ย
ชินแล้วยายด้วงเอ้ยยาย
เดี๋ยวอยากคุย
เนี่ยแบบนี้
ร้อนชินเลย
โถสองหอกันเองแมน
เออเอาไปเถอะพี่ชา ถ้าเป็นผมผมจังหออะไรอย่างเนี้ย
อ่ะ
ดูแต่คนปลดก็ไม่เอากับผม แต่คนปลดไม่เอากับผมเอาละลอยคนปลดก็มุงแล้ว
ก็คุณทำมาแบบนี้ทำเองเนี่ย
จับ
ผมไม่มีเวลาทำ
จับจ้างโหดอย่างไรนะจ้างยามละกำละเกิงนะ
โอ้ผมไม่ได้จ้างโหดไม่ต้องดูดูผลงานเขาเขาทำขนาดไหนอะ
ก็ทำ ก็กองแรกก็ควายไม้เรียบร้อยมั้งเลย
โอเคนะครับปะการังขาไก่นะครับ SunitJo นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ
นี่นี่ปลดแบบนี้ได้เนี่ยปลดไม่ว่า
แล้วคุณจะมาถามเขาหาอะไรเนอะ แค่นี้เขาก็ช้า